แขกที่มาพัวพันเวียกกรุณาจอดรถไว้ข้างนอก แขวงสะหวันนะเขต กองบัญชาการปก อิหยังเกาะกองบัญชาการ ปกส นครปฐมแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องค่ะ บรรยากาศอยู่ริมโขงเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สนามเข้ามาในเมืองเนาะจ้า สนามเข้ามาเอาบัตรประชาชนที่ทำไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะทุกคน ที่จริงเพิ่นนัดตั้งแต่วันที่สิบสองพี่น้อง สนามติดเกี่ยวข้าวเนาะจ้าก็เลยบ่ได้เข้ามาเนาะค่ะ เฮ็ดเกี่ยวข้าวสองมื้อ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสี่พี่น้อง เข้ามาเนาะ คิดว่าสิได้พี่น้องเอ้ย ปรากฏว่าบ่ได้อีกแล้ว แบบนี้ก็คือสิบ่ได้ไปฝั่งไทยอีกแล้วล่ะทุกคน พี่น้องตอนนี้น้ำอยู่ริมโขงเลยจ้าฝั่งสะหวันนะเขตเนาะ แนมไปอั่นฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งมุกดาหารเนาะจ้า แม่น้ำโขงช่วงนี้ก็งามเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย น้ำโขงก็สีสวยสวยค่ะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาริมโขงประมาณหม้องเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง แต่งานบุญช่วงเรือเนาะก็บ่ได้มาเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังที่บ้านนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนสิกลับบ้านก็ขอถ่ายเก็บภาพบรรยากาศริมโขงให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะจ้า เดี๋ยวสิไปเม้าท์มอยสู่ฟังพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดี เอฟ ซี สู่คู่สุคนจ้าบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวเด้อพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องน้ำสาวลาวคนอินดี้สองพี่น้อง สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง สวัสดียามแลงเนาะจ้ะ ขออนุญาตนั่งแบบนี้เด้อทุกคน รู้สึกว่านั่งแบบนี้แล้วเว้าคล่องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้ำสิมาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะทุกคน เล่าประสบการณ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยากสิบอกว่า สิว่าแนวใดแหละ เว้าบ่ออกพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้ำสิเอาประสบการณ์เฮ็ดบัตรประชาชนอยู่ประเทศลาวมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ คือเดือนที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำได้ไปทำบัตรประชาชนไว้แล้วก็ได้ลงคลิปเนาะ พอดีว่ามีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า อยู่ลาวทำไมทำบัตรประชาชนแบบว่านานจังกว่าจะได้ที่ประเทศไทย แบบว่าครึ่งมื้อก็ได้แล้วอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ จริงค่ะพี่น้อง เป็นความจริงนะคะ ที่มีคนมาคอมเมนต์นั่นน่ะเนาะจ้ะว่า อยู่ลาวคือเฮ็ดบัตรประชาชนนานแท้ นานอีหลีพี่น้อง เอาจริงๆนะคะ นานมากด้วยนะคะ ข้อยไปเฮ็ดตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดเดือนที่แล้ววันที่เก้าเดือนสิบ เพิ่นนัดพี่น้องเอ้ย ช่วงไปเฮ็ดแล้วก็สาเหตุที่อยากเฮ็ดก็คือ เอาจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เกิดมาอายุสิสามสิบแหละ เราก็ดังได้เฮ็ดบัตรประชาชนใบเดียวพี่น้อง ใบแรกในชีวิต เบิดอายุแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่าที่ได้เฮ็ดช่วงแรกๆหรือว่าใบทะเบียนนี่พี่น้องบัตรประชาชนน่ะ ก็คือนายหน้า ช่วงนั้นสิไปไทยเนาะแบบว่าเราจ้างนายหน้าเฮ็ดพาสปอร์ตให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยแล่นเฮ็ดอ่าบัตรประชาชนให้เลยเนาะทุกคนเนาะราคาช่วงนั้นรวมทั้งบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตประมาณ ห้า ห้าพันบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เฮ็ดครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยบัตรประชาชนน่ะตั้งแต่อายุสิบหกจนตอนนี้ก็สิสามสิบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันสาเหตุที่สิเฮ็ดในรอบที่สองนี่ก็คือบัตร ประชาชนตัวเก่าหั้นเบิดอายุเนาะพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดพาสปอร์ตเล่มใหม่เนาะทุกคนก็เลยไปเดินเรื่องเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่พี่น้องเนาะจ้า ตั้งแต่เดือนที่แล้วทุกคนแบบว่า ไปเฮ็ดเดือนที่แล้วประมาณวันที่เก้าเดือนสิบเนาะพี่น้องเนาะ ค่าธรรมเนียมประมาณ แสนปลายพี่น้องเอ้ย ปลายเท่าใดบ่จื่อเนาะบ่แน่ใจเจ้าหน้าที่เพิ่นเก็บนำข้อยน่ะ แบบว่าไปเฮ็ดก็เพิ่นก็ปั๊มลายนิ้วมือถ่ายรูป เพิ่นก็เอาแบบว่า ปึ้มสำมะโนครัวเราไปอ่าไปอิหยังเขาเอิ้นน่ะ ไปถ่ายหั้นนะพี่น้องไปแบบว่า ไปถ่ายเอกสารเอาแบบว่าที่อยู่ของเรานำเนาะทุกคนเนาะหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าไปเฮ็ดตั้งแต่เดือนที่แล้วทุกคนเนาะ เสียประมาณถ้าเป็นเงินไทยก็แบบสองร้อยนี่แหละหม้องสองร้อยเนาะถ้าเป็นเงินลาวก็แสนปลายเนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละ ไปเฮ็ด เพิ่นก็ให้ใบนัดมาทุกคน ทำอิฐคิดว่า ประมาณสองสามอาทิตย์ก็สิได้พี่น้องเนาะ ในความที่อยากเฮ็ดน่ะญ้อนว่าข้อยสิเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่พี่น้องเนาะ ถ้า เราบ่มีบัตรประชาชน ก็บ่สามารถที่จะเดินเรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตเล่มใหม่ได้เนาะพี่น้องเนาะสนามก็เลยต้องไปเดินเรื่องเฮ็ดบัตรประชาชนก่อนเนาะทุกคนเนาะ พาสปอร์ตเล่มเก่าเป็นหยังบ่พาสปอร์ตเล่มเก่านี่มัน มันแบบว่ามันซับซ้อนพี่น้องเวลาเข้าออกประเทศอื่นน่ะมันแบบมีปัญหาหั้นเดะสนามก็เลยอยากเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตเนาะทุกคนเนาะพาสปอร์ตเล่มเก่านี่เป็นทั้งบัตรท่องเที่ยวแล้วก็เป็นทั้งบัตรอ่าแรงงานเนาะทุกคนเนาะจ้ำออกจ้ำเข้าหลายพี่น้องแล้วก็ มันเข้าออกประเทศก็ค่อนข้างแบบว่าไปประเทศอื่นมันมันเข้ายากหั้นนะพี่น้องมันเข้าประเทศอื่นยากออกออกประเทศอื่นยากเช่นยกตัวอย่างคือช่วงประมาณสามเดือนที่แล้วเนาะสนามไปไทยแล้วก็ได้ไปเขมรพี่น้องเอ้ยออกประเทศก็ยากเนาะแบบว่าตม.เพิ่นเบิ่งคักคักพี่น้อง ขาเข้าก็เจอตม.เรียกซ้ำ ก็เลยรู้สึกแบบว่า บ่โอเคกับพาสปอร์ตเล่มเก่าปานใดพี่น้องเพราะว่ามันแบบมันซับซ้อนหั้นนะ เพราะว่าพาสปอร์ตเล่มเก่าสนามอะเคยเป็นพาสปอร์ต อ่าแรงงานพี่น้องเอ้ยแล้วบัดทีนี้สาวน้ำตีเป็นบัตรสปอร์ตแรงงานออกเหลือแค่เป็นบัตรท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะหั้นแหละ บัดทีนี้สาวน้ำกลับมาบ้านเนาะพี่น้อง สาวน้ำก็เลยเดินเรื่องเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่ตั้งแต่เดือนที่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละสาเหตุที่สิได้เฮ็ดบัตรประชาชนใหม่ทุกคนก็บ่ง่ายคือที่คิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบัตรประชาชนอยู่ลาวบ่ง่ายคืออยู่ไทยเนาะจ้ะ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ยสาวน้ำไปเฮ็ดตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ คิดในใจทำอิฐคิดว่าสิง่ายหั้นแหละ จั่งใดก็ได้ลงมือเฮ็ดแหล้วเนาะทุกคนบัดนี้มันบ่ง่ายติพี่น้องไปเฮ็ดตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะเพิ่นนัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ให้ใบนัดมาเนาะ ค่าธรรมเนียมก็คือที่บอกไปหั้นแหละพี่น้องประมาณแสนแสนกว่าเนาะ แสนกว่าเป็นเงินไทยก็หม้องสองร้อยนี่แหละ บัดนี้หั้นเพิ่นก็ให้ใบนัดมา วันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดพี่น้อง วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสนามบัดคาเกี่ยวข้าวเนาะบ่ว่างลงไปเมืองพี่น้องบ่บ่ว่างลงไปแขวงเนาะจ้ะ ก็เลยไปมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้วันที่สิบสี่ เดือนสิบเอ็ดที่จริงน่ะเพิ่นนัดวันที่สิบสองพี่น้องเอ้ย สนามก็เข้าไปในเมืองเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเข้าไปก็ไป ปกสแขวงให้ทุกคนเข้าไปปึ๊บก็เอาก็ยื่นใบอัน ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นให้มาหั้นนะว่าเราสิได้บัตรวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดไปยื่นปึ๊บพี่น้องรู้บ่เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าจั่งใด บัตรยังบ่มาเด้อเพิ่นว่า เครื่องอันพิมพ์บัตรเราน่ะเสียเพิ่นว่านี่แหละพี่น้องเนาะ ส่งไปเฮ็ดอยู่เวียงพู้นแม่นี่แหละไปเฮ็ดอยู่เวียงก็ส่งลงมานั่นเทื่อหนึ่งหั้น ห้าห้าสี่ห้าสิบ สี่ห้าสิบบัตรแต่ว่าบ่มีของข้อยทุกคน แต่ว่าข้อยหั้น ไปเฮ็ดตั้งว่าเดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลื่อนไปอีกเพิ่นว่าอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่านี่แหละพี่น้อง ข้อยก็บ่รู้จักแนวสิว่าคือกันเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ เฮ็ดบัตรประชาชนอยู่เมืองลาวพี่น้องเอ้ยบ่คืออยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ เกิดเป็นคนลาวก็สิลำบากแหน่พี่น้องเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ต้องส่วนหลายเอาจริงๆเลยต้องใช้เงินว่าซั้นซะต้องยัดเงินน่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือความจริงเด้อจ้ะพี่น้องถ้าเรายัดเงินเพิ่นแสนหนึ่งหรือว่าห้าสิบพันนี่ ตีแต่ว่าสามมื้อมาเอาข้อยคิดว่าแนวนี้เนาะพี่น้อง อีหลีพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศลาวน่ะเป็นแนวนี้เนาะ มื้อเช้านี้สนามเข้าไปเนาะสนามก็รู้สึกมันแบบว่าเราตั้งใจหั้นนะทุกคน พี่น้องเสียงก็สิแบบว่าอั่นรบกวนแหน่เนาะเพราะว่าทางนั้นก็ปั่นข้าวทางนี้ก็เพิ่นเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละ มื้อเช้านี้สนามเข้าไปก็ตั้งใจพี่น้องเอ้ยตั้งใจสิไปเอาบัตรประชาชนหั้นแหละเพราะว่าเฮ็ดมาตั้งเดือนกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเงินก็เสียไปแล้วเนาะค่าทำนอกธรรมเนียมหั้นนะเราเข้าไปเราก็เสียความตั้งใจพี่น้องเข้าไปปึ๊บเจ้าหน้าที่เพิ่นปฏิเสธว่าเราบ่ได้ รออีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็ถามสนามว่าเจ้าสิเฮ็ดพาสปอร์ตบ่ข้อยก็เลยบอกว่าแม่นข้อยก็เลยว่านี่แหละพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าคันเจ้าอั่น อยากเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วสามารถติดต่อเพิ่นได้เพิ่นว่าแนวนี้แหละพี่น้อง ถ้าเราให้เพิ่นแล่นเอกสงเอกสารให้นะเราเสียค่าใช้จ่ายนะประมาณ สองล้านพี่น้องสองล้านก็ตีเป็นเงินไทยก็หม้องเกือบสี่พันบาทเนาะทุกคนเนาะสนามก็เลยว่าเอ้าคือแพงแท้เพิ่นว่าแพงเพิ่นว่านี่แหละพี่น้อง คล้ายๆว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าแนวนี้พี่น้องเอ้ยเจ้าหน้าที่น่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้หันเพิ่นว่าข้อยบ่ได้บัตรแล้วเนาะทุกคนเนาะบัดนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยเว้าว่าเดี๋ยวนี้หันถ้าเจ้าสิเฮ็ดบัตรประชาชนเอ้ยบ่แม่นเดี๋ยวนี้หันเพิ่นว่าถ้าเจ้าสิเฮ็ดพาสปอร์ตแล้ว สามารถเฮ็ดได้เลยเพิ่นว่าเพราะว่ามีใบแจ้งการอิหยังสักอย่างเนี่ยทุกคนเดี๋ยวข้อยสิขึ้นอยู่หน้าคลิปให้อ่านเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าอั่นเพิ่นมีใบแจ้งการมาใหม่ก็คือ เดี๋ยวนี้หันบ่จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนว่าซั้นพี่น้อง ก็คือคล้ายๆว่าถ้าเรามีปึ้มสำมะโนครัวหรือว่า ใบที่อยู่สามารถ ไปเดินเรื่องเฮ็ดบัตรสปอร์ตได้เลยพี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้าแนวนี้พัดคือเดือนที่แล้วน้ำไปเพิ่นบัดเว้าแนวนี้เนาะน้ำก็จนแบบว่า ต้องอ่า ลงทุนเฮ็ด ก็คือต้องเสียเงินหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละเพิ่นผัดบ่เว้าซะคือเดือนที่แล้วที่เราไปเพิ่นก็บ่เว้าซะว่าอะบ่ต้องเฮ็ดบัตรประชาชนดอกถ้าเจ้าเฮ็ดพาสปอร์ตนี่เจ้าสามารถเฮ็ดได้เลยมีใบแจ้งกงแจ้งการแต่ว่าคือสนามไปเดือนที่แล้วบ่มีใบแจ้งการเด้พี่น้องผัดมาเดือนนี้ว่ามีใบแจ้งการก็คือเราบ่จำเป็นต้องเฮ็ดบัตรประชาชนเพราะว่าเพิ่นมีใบแจ้งการมาให้เด้ก็คือเราเอาปึ้มสำมะโนครัวไปเดินเรื่องก็สามารถทำพาสปอร์ตได้เลยพี่น้อง เรื่องราวมันก็เป็นมาประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะเอาจริงๆเนาะสนามก็รู้สึกอืม บ่ค่อยเข้าใจปานใดเนาะ กับ กฎหมายบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ย แบบว่ามัน กลับไปกลับมาหั้นนะ เนาะทุกคนพอดีเฮ็ดให้เราเสียเวลาว่าซั้นซะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะก็ บ่เข้าใจคือกันว่า บ้านเจ้าของกฎหมายอันนี้เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละก็เลยต้องมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าบ้านเราเป็นแบบนี้ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเฮ็ดบัตรประชาชนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไทยเพิ่นว่าครึ่งมื้อก็ได้แต่ว่ามันสิต่างกับอยู่ลาวเด้อพี่น้องเดือนปลายแล้วนี่นะยังบ่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้าสนามก็บ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยกลับมาคิด อยู่ว่าตอนนี้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เราหั้นตั้งใจว่าเฮ็ดบัตรประชาชนได้ออกมาสิไปเดินเรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตแต่บัดทีนี้ บัตรประชาชนเฮ็ดบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเฮ็ดไปแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เพิ่นบอกว่าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านี่ก็บ่รู้ว่าสิได้อีกหรือบ่เนาะทุกคนเนาะถ้าได้เดี๋ยวสิมาแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ หั้นแหละเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่มีบัตรประชาชนบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกข้อยเนาะพี่น้อง เราเอาปึ้มสำมะโนครัวไปเดินเรื่องทำพาสปอร์ตได้เลยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละข้อยก็เลยต้องกลับมาบ้านมาคิดก่อนว่าขั้นตอนต่อไปสิเอาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ความจริงแล้วในใจนะก็อยากได้บัตรประชาชนหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าเราก็ เสียค่าใช้จ่ายทำทำบัตรไปแล้วแต่ว่าบัตรยังบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็คิดว่าสิเดินเรื่องเฮ็ดต่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า สิเดินทางไปไทยเนาะจ้ะก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเล่มเก่าหั้นใช้การได้อยู่แต่ว่าเวลาเราออกไปนอกประเทศอื่นพี่น้องเวลาเข้ามาไทย จะเข้ายากมากเลยค่ะทุกคนสนามเคยเจอแล้วตมไทยเรียกเนาะคือล่าสุดหั้นแหละที่สนามไปประเทศเขมรเนาะทุกคนเนาะสามเดือนที่ที่แล้วสนามขาเข้าเจอตมเรียกสนามพออยากไห้พี่น้องแบบว่าบ่รู้จักแนวเฮ็ดหั้นแหละเพิ่นเรียกเราก็บ่รู้จักแนวสิเฮ็ดเนาะคือแบบว่า เวลาเข้าด่านมุกดาหารนี่เจ้าหน้าที่หรือว่าตมเพิ่นก็บ่ได้เรียกอิหยังพี่น้องเพิ่นก็จ้ำบัตรให้ผ่านแต่ว่าของข้อยน่ะเสียแพงค่าจ้ำแม่นห้าร้อยเนาะทุกคนเนาะฝั่งไทยฝั่งลาวประมาณสองร้อยนี่แหละพี่น้องเนาะ บัตรเล่มเก่าหั้น เฮ็ดมาก็หลายปีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันละเบิดอายุดอกแต่หากอยากเฮ็ดบัตรเล่มใหม่เป็นบัตรสปอร์ตท่องเที่ยวไปเลยแบบนี้นะพี่น้อง เราสามารถเดินทางไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ได้หั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละ สาเหตุที่ทำบัตรประชาชนแต่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวทั้งเบิดก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ อันจักสิว่าแนวใดแหละเป็นประสบการณ์ว่าซั้นซะมื้อนี้ก็เอาประสบการณ์ที่ตัวเองพ้อเนาะมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อนๆฟังเนาะจ้ะ เผื่อว่าคนลาวท่านใด อยากสิทำบัตรประชาชนในช่วงนี้ก็แนะนำเนาะจ้ะว่าอย่าฟ้าวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเฮ็ด ถ้าอยากเฮ็ดบัตรสปอร์ตก็คือสามารถเอาสำมะโนครัวไปเดินเรื่อง ทำพาสปอร์ตได้เลยนะคะทุกคนเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวก็จะมีประมาณนี้นะคะเอาจริงๆสนามก็รู้สึกผิดหวังอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เข้าไปในเมืองเนาะ จริงๆเพิ่นได้ตั้งแต่วันที่สิบสองแต่ว่าสนามคาเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน คิดในใจว่าต้องได้แน่เลยเพราะว่ามันเรานอเรารอมานานแล้วหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะเป็นเดือนน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นน่ะมีใบแจ้งการพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเพิ่นบอกสนามหั้นแหละว่า บ่มีบัตรประชาชนก็สามารถทำพาสปอร์ตได้แล้วเด้อเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่นะพี่น้องแต่สนามก็ยังงงอยู่ว่าแต่เดือนที่แล้วบ่มีบ่ใบแจ้งการแบบนี้ตอนที่สนามไปเจ้าหน้าที่คือบ่เว้าแบบนี้เนาะถ้าเพิ่นเว้าแบบนี้สนามก็สิบ่ได้เสียเงินเฮ็ดหั้นนะพี่น้องเนาะก็สิได้เดินเรื่องทำพาสปอร์ตเลยทุกคนเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอาจริงๆนะคะตั้งแต่เกิดมาพาส เอาจริงๆนะคะทุกคนตั้งแต่สนามเกิดมาบัตรประชาชนตัวนี้หรือว่าอันนี้ รอบรอบนี้ที่สนามเฮ็ดนี่คือเป็นใบที่สอง อายุสิสามสิบแล้วพี่น้องเนาะอยู่ประเทศลาวนี่เฮ็ดอิหยังก็สิ ใช้เวลาเหิงแหน่เนาะพี่น้องเนาะสิบ่คือประเทศไทยนี่แหละคือความแตกต่างระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยนะคะทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทั้งหมดหรือว่าเป็นความในใจที่เราอยากมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะก็ผู้ใดสิเฮ็ดบัตรประชาชนก็แนะนำเนาะจ้ะอย่าฟ้าวเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเครื่องปริ้นเพิ่นเสียเพิ่นว่าบ่รู้ว่ามื้อใดสิซ่อมได้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สนามไปเฮ็ดเนาะเพิ่นก็เว้าแนวนี้แหละเจ้าหน้าที่นะเพิ่นช่วงทำอิฐเลยเนาะพี่น้องเนาะที่สนามเข้าไปในบ่อน บขสแขวงน่ะบ่อนไปทำบัตรประชาชนน่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าสิเฮ็ดบ่เพิ่นว่าเนี่ยพี่น้องคำแรกเลยเจ้าสิเฮ็ดบ่เพิ่นว่าเหิงเดะบ่มีกำหนดเพราะว่าเครื่องปริ้นเฮ็ดบัตรประชาชนน่ะเสียเพิ่นว่าแนวนี้แหละพี่น้องสนามก็ด้วยความที่แบบว่าอยากทำบัตรประอ่าอยากทำบัตรประชาชนใหม่แล้วก็เพื่อสิได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเล่มใหม่หั้นนะเนาะทุกคนสนามก็แบบอะเหิงเป็นเดือนแม่นบ่คิดว่าเหิงสุดก็น่าสิเป็นเดือนพี่น้องแต่ขนาดว่าเป็นเดือนยังบ่ได้เนาะทุกคนเนาะสนามก็เลยโอเคเฮ็ดเพราะว่าหยังเหิงก็คิดว่าน่าสิหนึ่งเดือนทุกคนหั้นแหละสนามก็เลยโอเคตกลงเฮ็ดแต่ปรากฏว่าเฮ็ดเป็นหนึ่งเดือนแล้วพี่น้องยังบ่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องคะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้องเงินก็ได้เสียไปแล้วเนาะทุกคนเนาะจั่งใดก็ตามแต่พี่น้องเอ้ยเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกมาแล้วว่าให้สนามรออีกอาทิตย์หน้าสนามก็สิรอทุกคนท่าเบิ่งนำกันเนาะบัตรประชาชนสิเป็นสีหยังพี่น้องสีเขียวหรือว่าสีขาวเนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นความในใจทั้งเบิดที่เก็บมาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าฟังแล้วก็ช่วยคิดช่วยพิจารณาช่วยสนามแหน่เด้อพี่น้องว่านี่แหละเนาะคือความแตกต่างระหว่างลาวกับไทยพี่น้องเอ้ยคันเลือกไว้ไผสิอยากเลือกท่าเหิงๆเนาะคนเรามันก็ต้องเอาเวลาไปทำมาหากินแม่นบ่พี่น้องเนาะจ้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เด้อคลิปนี้ก็ได้ขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกอย่างที่สนามเว้ามาในวันนี้ก็เป็นความจริงและก็เป็นประสบการณ์ของตัวเองล้วนๆนะคะโอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วเนาะสบายดีบาย